สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับลูกสาวเกษตรอีกเช่นเคยในวันที่ฝนตกค่ะ มื้อนี้วันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ฝนเริ่มมาแล้วปีนี้ฝนมาเร็วค่ะ ก็พามาชมบักม่วงเบาเฮา อายุสามปีกว่าๆค่ะ หมากหลายหลายก็เลย อยากให้เพื่อนๆได้ชมนำกันค่ะ พู้นน่ะค่ะ งานั่นพาลูกก้องแล้วงาก้องแล้วค่ะ มันเทิงลมเทิงฝนค่ะเมื่อกี้นี่ มาอัปเดต ดินกะซุ่มๆอยู่ค่ะ เปียกหอมกลิ่นดิน อุ้ยแต่สะอ่อนแฮงค่ะ ได้แก้วมากินคาต้นเบิ่งเด้เนาะ ค่ะกะ มันก็งามกะอยากมาถ่ายทำให้เบิ่งนำกันค่ะ ของพี่น้องที่ปลูกไว้กะจะดกคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าปีนี้ฝนดี บักม่วงจับหมากจับดอกหลายค่ะ ของผู้ใดก็หลายคือกัน แต่ว่าอันนี้มันก็ต้นน้อยๆหนึ่ง เป็นหมากหลายค่ะ มาทุกกิ่งทุกแขนงทุกงา มะม่วงเบาใต้ กำลังได้ที่ค่ะนี่ ลูกก็จะคล้ายๆบักม่วงปุ่มบ้านเฮาค่ะ แต่ว่าลักษณะพิเศษก็จะกรอบ กินกับน้ำปลาหวานนี่แซ่บหมดอยู่หั่นค่ะ พู้นน่ะค่ะ งามงาม นี่ก็มาอัปเดตให้เบิ่ง อันนี้ปลูกไว้ค่ะ ซื้อกิ่งตอนมาจากตลาด สามปีกว่าๆค่ะ เป็นตาปลูกไว้อยู่ เพราะว่าต้นน้อยๆก็เป็นหมากแล้วแหมค่ะ มะม่วงอันนี้เวลาเป็นหมากก็เป็นตาสะอ่อน มันเป็น มันเป็นพวงสิค่ะนี่ เป็นพวงลูกหลายๆ ส้มกำลังดี บ่ส้มหลาย นี่ค่ะ ลักษณะต้นก็จะประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะนี่ ต้นน้อยๆหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็เป็นหมากออกลูกหลาย ปลูกไว้ในสวนกล้วย สวนมะขามค่ะ อันนั้นก็จะเป็นสวนมะขาม ที่พ่อปลูกไว้ประมาณยี่สิบกว่าต้นค่ะ มะขามก็เป็นหมากดกดกปีนี้ ฝนก็เริ่มตกลงมาใส่แน่แล้ว เป็นสวนกล้วย เป็นป่าบักขาม ปลูกแจมๆกันไปค่ะ อู้หวายก็ลำใหญ่แล้ว พอแกงแล้ว อย่างละเล็กละน้อยค่ะ ก็มีทุกอย่างแต่ว่าก็บ่หลาย พอได้กินเวลาคิดอยาก คิดอยากกินค่ะ ฝนตกเซาใหม่บรรยากาศตอนแลงๆ บรรยากาศดีดีค่ะ พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้ว นี่ก็จะ มาอัปเดตหมากม่วง เบิ่งค่ะ อื้อ ซิมเบิ่งกันดูมันส้มบ่ นี่ค่ะ หมากมัน เอากัดเลย อืม กรอบมากค่ะ กรอบมาก อืม ฟังเสียงรถค่ะ